สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาสั้นๆนะครับ มานะครับสามนาทีก็กลัวเกือบสี่นาทีนะ วันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับ มารู้จักกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่นะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักบางท่านก็อาจจะไม่ยังไม่รู้จักเลยนะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ พี่น้องพอคุ้นๆไหมนะครับ ลักษณะใบของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ ต้นนี้นะครับเถานี้มีชื่อว่านะหญ้านางแดงนะครับ ชื่อแต่ละท้องถิ่นนะครับ จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ก็จะเรียกสยานนะครับ เคลียขยันนะครับหญ้านางแดงนะครับ บางท่านขยันเถาเถาขยันนะครับ ลักษณะดอกของเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ พี่น้องเคยได้เห็นกันหรือยังนะครับ ไม่ใช่หญ้านางตามบ้านเราที่นำไปใส่แกงหน่อไม้อันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้คือหญ้านางแดงนะครับ มันคนละอย่างกันเลยเนาะหญ้านางแดงนะครับ เป็นยาสมุนไพรนะที่นะครับ นิยมมากที่สุดเลยนะครับนำไปทำยาในในเรื่องสมุนไพรนะครับ มาดูนะครับในเรื่องสรรพคุณทางยาของเขากันนะครับ วันนี้เนาะมาเรื่องสรรพคุณทางยาเน้นๆเลยนะครับหญ้านางแดงนะครับ เถาหญ้านางแดงนะครับ ช่วยบำรุงธาตุในร่างกายของเรานะครับ ในกรณีเถาของเขานะ ช่วยบำรุงหัวใจนะครับ แก้โรคหัวใจบวมนะครับ ในกรณีเถานะ ใครที่นะครับ มีโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับ ผมนักแนะนำเลยนะ ให้นำเถาของหญ้านางแดงนะครับ นี่เลยเถาตรงนี้เขานะครับ ไปนะครับต้มน้ำดื่มนะครับ จะช่วยในเรื่องของโรคหัวใจได้นะครับ รวมถึงนะครับช่วยดับพิษร้อนภายในร่างกายนะสำหรับใครที่นะครับร้อนในกระหายน้ำนะครับ ช่วยแก้อาการท้องผูก นะครับ ท้องไม่ถ่ายนะ ดังเช่นนะครับ ท้องลำไส้ขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะครับ ถ่ายเป็นกระท่อนกระแช่นนะครับ ถ่ายเป็นก้อนกลมๆนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ให้นำเถารากและใบของเขานะครับ ด้วยการใช้ฝนกับน้ำหรือน้ำซาวข้าวนะครับ หรือนำมาต้มกับน้ำดื่มก็ได้นะครับ อันนี้จะช่วยแก้อาการได้นะครับ รากหรือเหง้านะครับ ใช้เป็นยาแก้ไข้นะครับ ใช้กระทุ้งพิษไข้นะ ใครที่มีอาการไข้นะครับ ถอนพิษไข้และแก้ไข้ทั้งปวงได้เลยนะครับ ยานางแดงนะมีประโยชน์จริงๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นเรื่องดีเลยนะครับ ไข้ทั้งปวงนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าลดอาการไข้ทั้งปวงนะครับ โดยใช้เหง้านำมาฝนกับน้ำหรือน้ำซาวข้าวนะครับ หรือจะต้มกับน้ำนะครับ ใช้น้ำดื่มนะครับ ใช้ดื่มนะครับ จะช่วยในเรื่องนะครับ ถอนพิษไข้ได้ทั้งปวงเลยนะครับ ในกรณีรากและเหง้านะครับ ส่วนเถานะ ใช้เป็นยาแก้พิษไข้ได้เช่นกันนะครับ ไข้หมากไม้นะครับ หรือไข้อีสุกอีใสนั่นเองนะครับ ไข้กาฬ ไข้หัวนะครับ หรือไข้สุกใสตามที่ผมว่านะครับ ไข้เสื่องซึมนะครับ ไข้ป่าเรื้อรังนะครับ รวมถึงนะครับใครที่เป็นไข้มาลาเรียอันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ใช้เป็นยานะครับแก้พิษทั้งปวงเลยนะครับ แก้พิษเบื่อเมา พิษเบื่อเมาของเห็ดนะครับ ถอนพิษยาเมานะครับ แก้พิษสุรานะครับ เวลาใครที่ดื่มมากๆนะ สุราเป็นพิษอันนี้ก็แก้ได้นะครับ แก้ยาเบื่อนะ ยาสั่งถอนพิษสำแดงนะครับ โดยใช้เหง้านำมาฝนกับน้ำหรือน้ำซาวข้าวเช่นกันนะครับ หรือจะต้มกับน้ำดื่มนะครับ เป็นยานะ รวมแม้กระทั่งนะครับใช้แทน เถา รางจืดก็ได้นะครับ ช่วยล้างสารพิษหรือสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงในร่างกายได้เลยนะครับ หรือเกิดอาการแพ้ต่างๆตามร่างกายเรานะครับ ด้วยการใช้ใบหรือเถานำมาต้มน้ำดื่มเป็นประจำนะครับ หรือกินแทนน้ำก็ได้นะ ก็จะช่วยลดอาการดังกล่าวได้นะครับ ใครที่มีอาการพิษสารพิษตกค้างในร่างกายนะครับ จะช่วยถอนพิษเลยนะครับ ช่วยล้างสารพิษจากยาเสพติดได้เช่นกันนะครับ ซึ่งหมอพื้นบ้านบางแห่งนะ จะนำรากของเขานะ ผมย้ำเลยนะ จะนำรากของเขาหรือเถามาฝนให้ผู้ป่วยที่กำลังเลิกยาเสพติดนะครับ ดื่มเพื่อช่วยล้างสารพิษสารเสพติดในร่างกายของเขาได้เช่นกันนะครับ ช่วยขับ พิษโลหิตและน้ำเหลืองได้เช่นกันนะครับ ลำต้นหรือรากนะใช้เข้าเป็นยาบำรุงโลหิตนะครับสำหรับสตรีหลังคลอดนะ ในขณะที่สตรีกำลังอยู่ไฟนะครับ จะช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้นเลยนะครับ อันนี้ในกรณีรากของเขาและลำต้นของเขานะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสรรพคุณเล็กๆน้อยๆของหญ้านางแดงนะครับ ตามที่ผมมาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับ บางท่านก็รู้จักแล้วนะ ว่าหญ้านางแดงเป็นต้นรังไงลักษณะยังไงนะครับ แต่หญ้านางแดงนะครับจะมีลักษณะใบเหมือน หญ้านางบ้านของเรานะครับ แต่ผิดแปลกที่ตรงที่ดอกของเขานะครับ จะ ไม่คล้ายกันนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ อี พี นี้ผมขอแค่นี้ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ